เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก มันอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย นี่น่าจะด่านสุดท้ายแล้ววะ ว่าปะ ต้องทำลายสี่จุดที่อะไรไม่รู้4อันแล้วก็ทำลาย reactor ห้ามให้มัน เอามาออกมา ห้ามให้มันหุงห้ามให้มันทำมาม่า มาม่าต้องไม่ออกมา ด่านสุดท้ายแล้วแน่เลยว่ะ เย้ ด่านที่10โอ้ นั่นมันอะไรอ่ะ มีเอามาอย่างนั้นเหรอ ตัวโกงอยู่นั่น โอเค มันจะปล่อยเอามาออกมาว่ะ ห้ามไม่ให้มันปล่อยผีนะครับนั่นคือนี่คือ หม้อเก็บผีของฝรั่งของต่างชาติของเมืองไทยมันจะเป็นเล็กๆใช่ป่ะ เล็กๆแล้วก็สีส้มๆแล้วก็มียันปิดเอาไว้นี่คือของฝรั่ง ใหญ่มากไอ้สัตว์ใหญ่เหี้ยเลย ไม่ต้องมีคนสวดนะ ไม่ต้องสวดเวทมนต์ผีก็เข้าไปอยู่ในนั้น มันแดกใครอ่ะเอามาอีกแล้ว โอ้ยเอา ปืนกู
Still don't know, do you?
เหลือแต่ปืนสั้นเอ้าไอ้สัตว์
Why you're here.
ทำไมมึงถึงมาอยู่ที่นี่ What the fuck ตาด
What's the first thing you remember?
เป็นสิ่งแรกที่เอง
What's your given name?
จำได้คืออะไร
Where were you born? You have no history.
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดเข้าหน้ากูเลยอะแชทเย็ดโคก
You and I were born
มาแล้วมาแล้วมา
from the same mother.
เสียงหนักแหลมอย่างนี้ ไหนวะ โอ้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 
You must have sensed it.
โอ้แม่งมัว
She cannot see in your mind, but perhaps you can see into hers.
โอเคกูโฟกัสยิงมากเลยกูไม่มีการแปลที่ทั้งสิ้นนะแชทตอนนี้
Only to find herself deep in another. I will set her free.
What the fuck ไอ้นี่เราเนี่ยว่ะ ไอ้ที่นี่มันจะปล่อยเอามากมามันบอก ไม่ สัตว์ อ้าว What the fuck เฮ้ยมันฆ่าผู้หญิงอ่ะ ไอ้ที่นี่ก็โดนกูยิงตาย กูว่าแม่งเป็นฝีมือเอามาเลยสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งแดกจริงเหรอเนี่ย อ๋อนึกว่าจะเป็นนางเอกตายซะแล้วอ่ะ อ๋ออดตูดงี้เลยอ่ะ อดแชทไอ้เหี้ยแม่งตายว่ะ ปืนหายหมดเลยอ่ะแต่ปืนสั้นอ่ะ ให้กูปืนอุ้ย กลัวปืนสั้นไปยิงผี <laughs> อ้าวเฮ้ยทำไมมันแข็งเนี่ย ฝีมือเอามาชัวร์แชท ปืนนี้ใช้ยังไงวะ ดีป่ะเนี่ยลองยิงดูดิ Holy fuck โคตรแรงเลยจัด แม่งเหมือนเป็นปืนลมเว้ยว่ะ ฝีมือเอามาครับเอามามาแล้วเอามาเราจะไม่ให้เอามามาเหมือนเอามาแม่งจะแบบโมโหมันไม่ปล่อยกูเป็นอิสระ ต้องปิดมัน เข้าไปนี้แล้วปิดขึ้นเอากูขึ้นไป ไม่เอามาต้องไม่ออกมา no เพราะเขาต้องการทำลายเธอแต่ฉันคิดว่าเธอ suffer มาแล้ว เธออะไรวะ we had to put her in ต้องเอามันใส่นี้ today
No life signs detected.
ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในนั้นไอสัตว์ก็ผีไงห่า เอามาตายอยู่ในนั้น6วันต่อมา
Release sequence complete.
ไอเฮียแม่งปล่อยแล้ว นี่คือ คิวเดมฆ่าพวกเขา ไอสัตว์เอามาโตไวมากไอสัตว์ เอามาโตโคตรไวอ่ะแชทไอเฮีย นะแม่งมันแก้ผ้าเลยมันน่าจะเย็ดเราแน่เลยไม่เย็ดผีไม่ได้เหมือนเย็ดศพไม่ work ไม่ work เหม็นเหม็นเหม็น เออผีหีเหม็นมาวะ นั่นน่ะสิเนาะ กูว่าเนี่ยแชท ผียาวแน่มึงคราวนี้ตัวโกงก็จะเอามาแล้ว แล้วแม่งไม่ใช่เด็กแล้วด้วยคราวนี้ผู้ใหญ่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้าผู้ใหญ่ก็เย็ดได้ใช่ไหม เกิน18ยัง น่าจะเกิน18ละเย็ดได้ ควันดำๆแม่งไม่น่าไว้ใจ เอาแก ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น เอามา อย่ามาหลอกหลอนกู ไอ้เหี้ยมันดำอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งเอาผีออกมาได้เฉยเลยจัด What the fuck นั่นไงตอนแรกแม่งออกมาไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่ตอนนี้เอามาแม่งเอาพวกแม่งออกมาไอ้เย็ดเย็ดโคก ไอ้เย็ดโคก ไฟฉายจะหมดเดี๋ยวชาร์จก่อน โอเค มาดิ <laughs> มึงไม่ต้องมาก็ได้นะไอ้สัตว์ ดีนะแม่ง one shot ไอ้เหี้ย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะอ๋อพื้นแตก กระสุนนี่ทำพื้น damage เยอะเหลือเกิน โอ้ยู NoPee โอ้เยอะเหลือเกินผีเยอะมาก หมดแล้วโอเค ขอบคุณกระสุนครับ18 นัดต่อ1 magazine <laughs> เยอะเฮี้ยเฮี้ย นี่ดำดำนั่นอะไรอ่ะเข้าไปได้ด้วยไปดูดิแชทโอ้ทางตัน อะไรวะเนี่ย มันหลอกให้เราทำลาย reactor ว่ะ ทำลายไงต้องทำลาย4อันเนี้ย แล้วก็จบเลย the end จบเกม เอามาจะไม่ถูกปลดปล่อยออกมา แต่มันออกมาแล้วนี่ โอ้ช้าจังเลยสัตว์โอ้ย คุณครับช้าเหลือเกินอีห่าโอเค save จะทำลายไงวะเนี่ยเอาระเบิด C4 ไปแปะติดเอาไว้ตุ้มตาม โยนระเบิดใส่ก็น่าจะพังแล้ววะ เราต้องมากดปุ่มอ๋อถึงจะพัง อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอากูลงไปมา อ๋อมันขึ้นไปข้างบน อ่ะ อ๋อ เอามา พ่อมึงตายไม่เหลือแล้วเฮียมืด นี่กูฆ่าตัวตายปะเนี่ยอ้า What the fuck chat เฮ้ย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  ไอ้เฮียแม่ง ไอ้แลบนี้แม่งยังระเบิดแน่เลยว่ะรีบไปดีกว่ากู ไม่ชอบสีแดงตอนนี้กูไม่ชอบสีแดง สีเฮียมาก เอาฉันขึ้นไป อ้าวไม่ work เลย อ้าวกูออกไปไงคราวเนี้ยไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัตว์แดงขนาดนี้ เอากูลงไปฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งพังอย่าพึ่งพัง รอกูก่อน รู้ไหมอะไรน่ากลัวกว่าการเจอไฟแดง หลง <laughs> หลง อ๋อนี่ไงเชี่ย มืดมากมืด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  ว่ามองไม่เห็นเลยอ่ะ ไอ้สัตว์แม่งผีตด โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นมาแล้ว ไอสัตว์กระสุนหมดแชทกระสุนหมดไอ้เหี้ย กระสุนปืนสั้นกูหมดแล้วไอสัตว์ โอ้ไม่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 ขอกระสุนปืนนี้ เติมแป๊บเติมแป๊บ โอเคมี50นัดไอสัตว์พอแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ออกมานะ no เอามาปล่อยกูไปเถอะนะ เรื่องของกูโอเค กูทำหน้าที่ ไอ้เหี้ยอ้วนบอกกูมา อ้าว เอามาแม่งต้องโกรธแล้วแน่ๆเลยกูตายแน่เลยเหี้ยโดนผีบีบคอแน่เลยว่ะ โอเคโอเคทางออกทางออกไปข้างนอกโอเคโอเค let's go chat ไปด้วยกัน let's go chat let's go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  เอากูออกไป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 ออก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  ไอ้เหี้ยอ้วนอยู่ไหนอะ อ้าวนี่ออกมาอีกทางนี่หว่าอีกฟากหนึ่ง ไปอะบ๊ายบายบ๊ายบาย What the fuck Bitch ควาย ไอสัตว์เลือดแทบหมดเย็ดแม่ แม่ง50 damage ต่อตัว Let me go Let me go นี่ลิฟต์ใช่ไหมโอเค โหแม่งออกมาไปเกี้ยประตูปิดทันไอสัตว์ เอากูออกไป อ้าวเพลงหายอ่ะ อ้าวเฮียไฟดับซะงั้นเอ้า โอเค โอเคกูขึ้นไปข้างบนเพื่อน ปืนสั้นไปไกลหน้ากูเลย เยสโอเคเอามา ยังอยู่ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เอามากูยังอยู่ยังไม่ไปไหน อยู่กับเราทุกคน ผมนี่เตรียมตัวยิงเลยฮะ ปืนกลก่อนเลยฮะ เฮียแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ อุ้ยเฮีย น่ากลัวเฮียกูไม่ชอบเสียงเพลงนี้เลย ตรงนี้ไปไม่ได้หรอ
เล่นเกมไม่เก่งเรื่องเย็ดอย่าให้บอก
เรายังอยู่ใต้ดินอยู่เลยเนี่ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น What the fuck ผีเหรอไอ้เหี้ยผี ไอ้สัตว์ผีต้องยิงหลายนัดด้วยเย็ดแม่ ผมไม่ชอบกล่องหลายกล่องนี่เลย เฮลิคอปเตอร์จ๋ามาช่วยอ้วนหน่อยแล้ว ไอ้สัตว์ยังจะมาตรงนี้อีกเนาะอีดอก ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ <laughs> ไอ้กี้ตกใจจริงๆแชทกูไม่นึกว่าแม่งมาตรงนั้น ที่กดมั่วกล้องกูปิวไปไหนมึง บันได บันได ไอ้เหี้ยเอาแล้วเหรอ ไอ้เจ็ดแม่คุย ไอ้เหี้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก สัตว์ <laughs> คิดจะโผล่ก็โผล่อีดอก แม่งเห็นดำๆออกไกลๆแม่งเลี้ยวมากูเฉย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอเคพอแล้วพอแล้วผี ไอสัตว์นี่กูเล่นดูมแล้วไง เติมเลือดก่อนที่จะตายฮะไอสัตว์ ได้ What the fuck What the fuck กูยินเสียงแม่งเกิดว่ะ อยู่ไหนอะ เนี่ยแม่งเกิดอีกแล้วอะ ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนสัตว์ได้ยินเสียงเกิด เสียงน้ำไหล ไม่มีโอเคลบอกไป ชัวร์ไอ้สัตว์ตรงนี้ชัวร์ slow motion เงาอ้าว โอ้แค่ลิ้นชักไอ้เหี้ยนั่นล้มขวย โอเคได้ยินเสียงเยอะมาแล้ว เห็นดีกว่าป่ะ โอเค let me go โอเคโอเค fuck you bitch ไอ้สัตว์ ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไปได้ ปืนไม่เอา ทำไมกูมีความรู้สึกเหมือนแม่งเกิดจากข้างหลังกูวะ โอ้โหตรงนี้เฮี้ยจริง ทางนี้เหมือนผีหน้ามามากตรงเนี้ยกูมีเซนส์เลยแชทกูมีเซนส์เรื่องผีตรงเนี้ยเลย ในเกมนะ กูไม่ใช่ริว โอเคถึงตาที่เรากระโดดลงไปใช่ไหม กด save จัด ชาร์จไฟโดดลงผีมาแน่ นั่นไง ข้างหลังกูมาไหมไม่มาไม่มาไม่มา ไอสัตว์ผีหลบกระสุนได้เย็ดแม่โคตรโหดสัตว์เมทริก เติมแป๊บไอ้เหี้ยเติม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 หลบหาพ่อมึงเหรอฮะ เติมดัดเติมเติมรอเลยเหี้ยไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดแล้วแชท อะไรแล้วกู หมดนะครับหมดหมดหมด เอามาอย่ามานะจัด โอเค save แล้วเรา save แล้วเรา save เรา save เอาแย่ save กระสุนพร้อม ไปเดิน เปิดประตูลงแมงล่างเหรอ หมอยกูขึ้นข้างบนแล้วกูลงข้างล่าง ฮะ ไม่เข้าใจแม่งว่ะ โอเค save โอ้กูเกลียดทางนี้จริงๆเลย โอเคตายอ่ะมันตายมันตาย ไอ้สัส หมด <laughs> ผีโรแมนาดิโอ้ ต้องเปิดเพลงX File ไหม ตุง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  โอ้ทางยาวขนาดนี้ไม่มีผีก็แปลกแล้วไอ้ศาสตร์
I've tried to forget.
ข้าพยายามที่จะ ลืม
I've tried so hard to forget.
กูพยายามหนักมากที่จะลืม แล้ว เกี่ยวแลกูอะ ฮะ เกี่ยวแลกูไม่ทราบ เย็ดแม่เอามาเอามาเอามา กูยิงเอามามันโกรธกูไหมวะ เมื่อกี้เอามาเจ็บ ตายแน่เลยว่ะ ข้างบนนั้นใช่ไหม yes ไม่ ไม่น่ากลัวว่ะ เดินช้าๆถ้าเดินเร็วจะน่ากลัวกว่านี้อีก ทางเดิมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยตรงนี้อีกแล้วห้องคลอดใช่ไหม
You were born here,
เอ็งเกิดที่นี่
this place.
ในที่นี้ อ่ะ กูเข้าไปหา
I was there.
แล้วกูก็อยู่ที่นั่น ตรงตอนที่เอามาถูกคลอด What the fuck สัตว์ ไม่ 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 เอามา ไม่ เอาไปไหนแล้วอะ My baby ลูกของฉัน เอาเขาคืนมา เอาลูกของฉันมา ลูกของฉันคืนมา อ๋อไอ้เหี้ยนี่ไงที่แม่งโดนฆ่า
God among men.
เองจะเป็นพระเจ้าในหมู่ผู้คน เอาเธอไปที่แลบ เอามาเวท อ้าวเฮ้ยไอ้ผู้ชายที่แม่งไอ้เหี้ยแว่นนั่นเป็นพ่อมันนี่หว่า ใช่ปะเวท แม่งนามสกุลเหมือนกันเลยอ่ะ เอาเหี้ย เอามาแม่งขโมยปืนกูอ่ะไอ้เหี้ยมีปืนสั้นเนี่ย ทำไมเอามาต้องดอกทองอย่างเงี้ยขโมยปืนกูได้ไงไม่มีมารยาทเลยสัตว์ ขอร้องอย่าให้ตัวละครกูตาย no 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 เลียหีหน่อย ไปเลียหีผีป่ะแชท กับซบสิ้นดีโอ้โหกูมาถึงบกแล้วเย้อิสระของกู โอ้โห ของปลอมแน่เลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะอ้าว ไอ้เหี้ยกูตายอ่ะ ดูแม่งดิ นิวเคลียร์กูฆ่าตัวตายอ่ะแม่งนิวเคลียร์แล้วมันกำลังมาหาหน้ากูเนี่ย ตายไหม ตายไหมโดนขนาดนั้นน่ะ รอดเหรอ <laughs> ปาฏิหาริย์ ไอ้สัตว์
I don't know how you live through that.
ปาฏิหาริย์มันนะมึงกูรอดเฉยเลยแชท ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็รอดนะ
Explosion.
ระเบิดนิวเคลียร์ช่างใหญ่เหลือเกินเย็ดโด Alma รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Alma What the fuck เวนชีลี หนึ่ง developer ที่เสียชีวิตไปเหรอ Alma ยังอยู่อะชัด <laughs> Alma อยู่เหี้ยแม่งขึ้นมาเฮลิคอปเตอร์กูเกตโต แล้วแบบเราเป็นต้องเป็นคนคนเดียวที่เห็น Alma ที่เหลือแม่งหันหน้ามา มองกูแม่งก็ไม่เห็นผีอยู่ตรงนั้น FEAR 1ก็ได้จบลงไปแล้ว เย้ หนึ่งเกมของฮาโลวีนนี้เราได้จบเกมแล้วครับ ถึงแม่งจะไม่ค่อยน่ากลัวตอนที่ยิงคนก็ตาม แต่แม่งก็น่ากลัวสัตว์ตอนท้ายที่ต้องมาสู้กับ Alma เนี่ย ยอดไปเลย โอเค พระเอกไม่มีวันตาย พระเอกไม่มีวันตายชัดไอ้ห่า จบกากเกิน <laughs> กูว่านั้นก็จบดีนะ เห็นผีตอนจบอะ ถ้าจบ happy ending แม่งคงแบบแง่